สวัสดีครับ หน่วยที่ ห้าจุดสอง การต่อวงจรแบบผสม วัตถุประสงค์สามารถต่อวงจรไฟฟ้าแบบผสมได้ มาดูวิธีการต่อวงจรผสมกันนะครับ ก็คือมีแรงดัน สิบ โวลต์ มี อาร์ หนึ่ง นะครับ สิบ โอห์ม ต่ออนุกรมอยู่ แล้วก็มี อาร์ สอง และ อาร์ สาม ต่อขนานอยู่ ขนาน อาร์ สอง กับ อาร์ สาม ขนานกัน แล้วก็ต่ออนุกรมกับ อาร์ หนึ่ง นะครับ จึงเรียกวงจรนี้ว่าวงจรแบบผสม ในวงจรนี้มีวัดกระแสอยู่ก็คือ แอมป์ หนึ่ง นะครับ แอมป์ สอง ก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็ แอมป์ สาม วัดตรงนี้ แล้วก็มีวัดแรงดันตกค่อม อาร์ หนึ่ง คือ วี หนึ่ง ตกค่อม อาร์ สอง คือ วี สอง และแรงดันตกค่อม อาร์ สาม ก็คือ วี สาม ลองมาดูกันว่าเราจะต่อวงจรแบบไหนนะครับ เริ่มต้นครับ ต่อไฟบวกครับ ไปเข้ากับบวกของแอมมิเตอร์ เพราะแอมมิเตอร์ต้องต่อแบบอนุกรมนะครับ กับวงจร บวกเจอบวกของแอมมิเตอร์ครับ ต่อบวกเข้ากับบวกของแอมมิเตอร์นะครับ ต่อไปครับ ลบของแอมมิเตอร์ ต่อเข้ากับหัวของ อาร์ หนึ่ง ลบของแอมมิเตอร์ ต่อเข้ากับหัวของ อาร์ หนึ่ง อันนี้ก็คือ แอมป์ หนึ่ง นะครับ ต่อไปครับ ท้ายของ อาร์ หนึ่ง ไปต่อเข้ากับจุดจำครับ ท้ายของ อาร์ หนึ่ง ไปเข้าไหนบ้าง ท้ายของ อาร์ หนึ่ง ไปเข้า เดี๋ยวสักครู่นะครับ ท้ายของ อาร์ หนึ่ง ไปเข้าบวกของแอมมิเตอร์ เอ สอง ท้ายของ อาร์ หนึ่ง ไปเข้าบวกของ เอ สอง ก็คือแอมป์ตัวที่สองนะครับ และก็ท้ายของตัวต้านทานตัวนี้นะครับ ท้ายของตัวต้านทาน อาร์ หนึ่ง ยังไปเข้าหัวของ แอมป์ สาม ด้วยนะครับ แล้วก็จ้ำจากจุดนี้ครับ ไปเข้าหัวของ แอมป์ สาม ครับ แอมป์ สาม อ่า นะครับ ต่อไปครับ ต่อยังไงกันต่อครับ ลบของ แอมป์ สอง ไปเข้าหัวของ อาร์ สอง ลบของ แอมป์ สอง นี่นะครับ ไปเข้าหัวของ อาร์ สอง อาร์ ตัวที่สองนะครับ แล้วก็เป็นไงครับดูตรงนี้ ท้ายของ อาร์ สอง ท้ายของ อาร์ สอง ต่อไปที่ไหนครับ ต่อไปที่ ลบของแรงจ่าย นี่ครับท้ายของ อาร์ สอง ตัวนี้นะครับ ไปที่ลบของ แรงจ่าย อ่า ถ้าครูจะใช้ครูขอใช้สีดำแล้วกันนะครับอ่านี่ครับ ท้ายของ อาร์ สอง นี่ครับต่อไปที่ลบ ของแรงจ่ายนะครับ อ่าขอใช้สีดำแล้วกันอ่านะครับ ต่อไปครับ ลบของ แอม สาม ไปต่อเข้ากับหัวของ R ตัวที่สามนะครับ ลบของ แอม สาม ตัวนี้นะครับ ต่อเข้าหัว R ตัวที่สามนะครับ ต่อไปครับ ท้ายของ อาร์ สาม ก็ ไปต่อเข้ากับไหนครับท้ายของ อาร์ สาม ไปเข้ากับ ลบของแรงจ่ายครับ ท้ายของ อาร์ สาม ตัวนี้นะครับ ก็ไปต่อเข้ากับลบของแรงจ่ายไปเลยครับ อ่าจุดนี้ครับ ต่อไปครับ เราจะวัดไหนกันต่อครับ วัดแรงดันตกค่อมอ่าแรงดันตกค่อมวัดไม่ยากครับ บวกโวลต์ อ่าก็ไปหานี่ครับ นี่ตัวนี้ดีกว่า หัวของ อาร์ หนึ่ง แล้วกัน บวกโวลต์ ไปเข้าหัวของ อาร์ หนึ่ง ก็ได้ หรือจะมาตรงนี้ก็ได้ลบของ แอม หนึ่ง ก็ได้นะครับ ต่อไปครับ ลบของโวลต์ ก็ไปต่อเข้ากับท้ายของ อาร์ หนึ่ง ตรงนี้นะครับ ลบของโวลต์ ไปต่อเข้ากับท้ายของ อาร์ หนึ่ง อ่าหรือว่ามาจำตรงนี้ก็ได้ครับจุดนี้ อ่าเรียบร้อยครับ ต่อไปครับ บวกของ วี สอง ก็ไปต่อเข้ากับอะไรครับ หัวของ อาร์ สอง ครับตรงนี้ หัวเปลี่ยนสีหน่อยนะครับอ่านี่ตัวนี้ครับ บวกของ วี สอง ไปต่อเข้ากับหัวของ อาร์ สอง บวกของ วี สอง อยู่นะครับนี่เห็นไหมครับ ไปต่อเข้ากับหัวของ อาร์ สอง หรือต่อเข้าลบของ M ก็ได้นะครับ ส่วนลบ ของ วี สอง ก็ไปต่อเข้ากับ ท้ายของ อาร์ สอง ครับ ลบของ วี สอง ไปต่อเข้ากับท้ายของ อาร์ สอง นะครับ ตัวนี้ครับ ต่อไปครับ บวกของ วี สาม ไปต่อเข้ากับ หัวของ R เลยครับหัวของ อาร์ สาม ครับ บวกของ วี สาม นี่ V ตัวที่สามนะครับนี่ครับไปต่อเข้ากับหัวของ อาร์ สาม นะครับ อ่า สุดท้ายครับ ลบของ วี สาม ตัวนี้นะครับ ไปต่อเข้ากับ ท้ายของ อาร์ สาม ครับ ลบนี่นะครับไปต่อเข้ากับท้ายของ อาร์ สาม ครับคือตรงนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับการต่อวงจรก็สำเร็จแล้วก็วันนี้นักเรียนก็ ต่อวงจรเสร็จแล้วก็ให้นักเรียนคำนวณหาค่า ไอ ที ไอ หนึ่ง ไอ สอง และ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม ตามลำดับนะครับก็ คลิปนี้ก็จบหลักการต่อแค่นี้แล้วก็ เจอกันในการเข้ามาต่อวงจร ภายในวิทยาลัยต่อไปนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ